สบายดีฐานผู้ชมเมืม่อนี้ขาพระเจ้าอมอเหล็กเนาะอยู่ในรายการสไตล์หากินเนาะมาเมื่อนี้เราจะมาใส่เบ็ดน้ำกันเนะาะใส่เบ็ดกบในตอนตัดขดเขาแล้วแต่ว่าหนามมันยั่งอยู่เราจะไปใส่เบ็ดกบน้ำกันว่าจะถือบอ่อในยามเดือน <c oughs> เดือนนี้เ, <c oughs> เดือนสิบเอ็ดนี่ก็เป็นบรรยากาศทาาุงนาอย่างแรงไปเหลื่อมใส่เลย นี่มังไยเข้าเชียบคลิ้กได้แล้วหาคะแนนได้มีผู้ใดถือกล่องพี่น้องเอ้ยจับเองถ่ายเองขักเองได้กินเองเราจะเห็นให้มันห่างจากดินขึ้นมาประมาณสิบเซน แล้วิธีใส่หนับอจุอจุแล้วบอน,นี้ก็จะเป็นป่าเขาเนี่ยป่าเขาที่มันยังเป็นเขาเงันอยู่ใส่ตัวนี้ตัวป่าเขาเนี่ยจะได้หลุดลายกาพี่น้องเพราะมันกบมันจะอยู่ต้องเสียบดีๆตัวนี้เพราะยามมันกบมันใหญ่เสียบแน,น่น,น ให้มันจุ่มน้ำพอพอให้มันเปียกถ้ามันแห้งแล้วมันจะตายนี่ตำแหน่งนี้พอดีถ้าเบิ่งกบเถ่านำกันอยู่วางนี้ข้าวเจ้ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบอนนี้น้ำมันก็จะขอดอีกนี่บอลต่อมาเป็นปลานาไนอาจาจะมีกบอยู่อาจจะมีกบอาศัยอยู่นี่บรรยากาศยาี่มือแรงหนุกกระลงมากินข่าเต้มฉีบเลยนี่คือตำแหน่งต่อไป เป็นป่าเขาควรเข่าเอาตีนหลกักเห็ดท่านมันถือพี่น้องเลยให้มันเป็นแต้นกบมันใจาจะแนมเห็นแล้วก็จะได้กินขีกนนข้กระเดือนเห็นขี้กระเดือนไงตัวนี้ก็คือกันจุ่มน้ำให้มันเปียกอยากจะเป็นขี้กระเดือนมาุลุน,นํำกันเลยวบาะแรงเต็มของบอ่อ่อยมั่นใจเลยว่าเต็มของอย่างแน่นอนเพราะว่าสว่วงนี้มันเป็นเดือนสิบเอ็ดกบ กบลงโฮมแล้วตามป่าเขานี่มันจะลงโฮมบางที่มีนามเนาะตูนน้ำกันเมลองคคือตัวนี้เนาะเราจะใส่วัดกันเลยกับลังนี่เพราะว่าตำแหน่งนี่เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดในการใส่เบ็ดกบมันจะมีคลองหนามในการระบายนามเอาเจาะแบบนี้เป็นตำแหน่งที่กบจะเที่ยวล้าที่สุดตามประสบการณ์ในการใส่ขาป่าปจ่าออมานันถือว่าเลียนลังได้เลย,เลยสองลังลคือในการใส่ในมือน,นี้เนาะ ข้าพระเจ้าบอกบันใจหรือว่าข้าพระเจ้าจะใสใดหรือบอ่พราะว่าอยู่ทางด้านนั้นเนาะคนยางอยู่กะเจ้ากะใสคือกันเลยกะอีกอย่างอยู่แถวบริเวณขาเพาเจ้าใสอยู่ตอนนี้แมนมีห้อยเก่าในการใส่ลายหรือว,ว่าคันถามีกบแมนจะได้ย่างแน่นอนหากว่ามีคนใสลายแล้วกบมันมีคนใส่ลายแล้วกบมันกินเบิดนะ ขาพระเจ้า่มั่นใจเลยตามปลาเขานี่ไม้แบบนี้ขาพระเจ้ามั่นใจเลยกินอย่างแน่นอนแต่ว่า่มั่นใจว่าจะมีกบลงเรือเพียงฟอโบในการที่เอาใส่เบ็ดมื้อนี้ฝากติดตามไปนํากันนี่ก็จะเป็นไม้หนึ่งเนาะไม้ในการใส่ตัวนี้มันจะเป็นหออหนามมาวางหําไรแต่ก็จะมาเขาสู่ให้หนาน่าจะมีกบเที่ยวแถวนี้ ้รพเจ้าจะเอาาคอยถ่ายเป็นทีละบอลทีละบอลเนาะแต่จะโบดิถ่ายเบิดคคุลังเพราะว่าอย่างเวลามันบเพียงพอแล้วมันจะลายเกินไปมีแต่จะคัดเอาบางบอลบางบอลที่มันน่าสนใจมาให้ทานผู้ชมบิ่งมาสบายดีทานผู้ชมบันนี้เตรียมไปลุยนํากันพยามนํากันเลยหอนยามแล้วคำคำอุปรกรณ์ที่ต้องเตรียมไปก็จะมีพงแงถ้ามีของเอาของเนาะเบ็ดเอาไว้เชิมแล้วกะ จะมีเนงือะกะเหล็กแทงที่ขาดบุได้ก็คือเกือเนาะเกือบุดเอาไว้ป้องกันงูเพราะว่ายามหัวลมออกแล้วงูมัน,มน,นจะออกมาลายไปยามกันเลยถึกแล้วพี่น,อน้องถึกแล้วถึกแล้วตัวแรกแห่งม้านเหมือน,นี่เป็นกบี่ว่าโอ้ใสบ่บัธรรมดานี่พี่น้องนี่นี่นี่ือว่าใส่ใหญ่เลย ข้าพเจ้าโมมีผู้ถือกล่องเนาะขออนุญาตค้าค้ามันก่อนเดอ้อม,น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 ม,มัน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 มัมันมันมาเด้อเนางนี่ยกรมาก็ดเดอ้อลังที่ซองเลยนี่พี่น้องเอ้ยเรียนกันมาจากลางงังแหลงเบิงบ้งเบิงบ้งเบิงบ้งใสขนาดก่อนกู้ไม่ยำหนี่ถือว่าใสใหญ่เลยซองนิว้กวกลัวๆเนาะอ่าขอปลดก่อน หาเบิ่งลังต่อไปนี่ก็เป็นลังต่อมาพี่น้องเอ้ยใส่นี่เป็นใส่ปูใหญ่ไปได้ใส่นี่ออให้พี่น้องมืงครับ ยานองกันต่อเลยเพื่อถ่ายไว้ไกลๆเลยให้พี่น้องได้ลุ้นไปทำการปลาขนาดพี่น้องเอ้ยอืมบ่หลอนจำพี่น้องตัวนี้มาบัางลังตัวพี่ล้างนี่ก็บบ่หลอนล้างไกลๆกันนี่บ่ถือกันได้ทางแต่หนามลุยเลย เชื่อเียว่าลังทางหนามีโอกาสถีบสูงพี่น้องเพราะมันเป็นป่าป่าหุกหกคือสิมีกบกกิน,นีโอวบนหล่อนไปดย๋ยามต่อ ตัวนี้ใหญ่ไงครับโอ้พวกเถ่ากินไปไหนเดาได้อืมอะตามมีแล้วพี่น้องกบตัวนี้เป็นกบบัวเปนเขียนใส่กะถือว่าบุญใหญ่เป็นไรถือว่าใส่ได้อ่ะขออนุญาตปดก่อนเด้อพี่น้อง เบ็ดรังนี่โตข้าพระเจ้าว่าซส่เลียนรังกันเด้เว้นนี่นี่รังนี่มันมาถือมันมาถือรังนี่เดะซิว่าใส่ก่ะโอเคเลยฮะตัวนี้ถือ,อยู่ ตีนกูดพี่น้องกระปูกินแล้วเบิ่งนี่มันมีหนามเลยวะ่ะกระปูกินเพิ่นปดก่อนนี่เป็นเขียดจำพี่น้องเขียดกินตัวเลยอือเก่งไปกินเบ็ดเอกใส่ใยเตอ๋อพี่น้องนีพ่พอได้แกะอยู่มือนี้พอได้แกะอยู่ใครก็บอกมาปนต้มปนเหมือนเอิญ แสบแสบกรบทงไฮทงหน้านี่ยามนี่มันมันหรือว่าเปลี่ยนกินกับตำาบักทัวบอกระแสบได้เมนูนี่โอเคเลยลังดุนี้น้อง่านผู้ชมเห็นบอกเสืยงมันเกี่ยวอยู่พี่เลยลังสุดถ่ายมือเ้าเขาจังจะมากูเลยเนาะแต่กาดชะลุนมกันว่ามือจะได้จะโตจะได้ลายบันไดอะมือเ้ากู่เลย้าหลุดนองกันว่าจะได้ลายบอมันมาอนก่แล้วท่านผู้ชมมันมาอนก่แล้ว นี่เบ็ดเราอยู่ที่ใส่ที่ว่าใหญ่เติบอยู่ใส่ได้ขเขียนเลยสบายดีทานผู้ชมว่านี้ข่อยสีพาเจ้าไปยามเบ็ดแต่เศร้าเลยนี่ไปยามเบ็ดแต่เศร้าตอนตะวินกำลังสิขึ้น บรรยากาศนี่คือเป็นรังแหลกที่ยามยามเสาบูธิอ,อีกทั้งถ้าถือกระลุดยามมือเสาเนี่ยเพราะว่ามันมันตีงดูตอนกลางคืนนะนะยามเสาเนี่นมันจะไปได้เลยมันจะหลุดไปเลยถ้าเบิ้งเป็นรังไม่ถ้ามันถือแล้วค่ะพระเจ้าจะถ่ายให้เบิ้งเลยเด้อขออนุญาตขู่เบ็ดก่อนวันนี้ ได,ด้บ่หลายบ่ได้พี่น้องเอ้ยใส่เบ็ดมื้อนี้บรรยากาศตามทุงท่งไรทุ่งนายามมื้อเช้ามีงัวมีไก่พออยู่ไหยอยู่หน้าอยู่ <c oughs> เจ้เขาจเลยว่าเป็นยังมันคือบไດะแต่ว่าแต่ะปีขเจใ้ใส่ตกอยู่เบ็ด40 50ลังนี่ได้อยู่โล โลก็กลัวรือซองโลปลายแต่ว่าหูว่าเป็นหยังหรือว่าเป็นหยอนมันเข้าตัดกอเขาแล้วเลยะกบมมันจะเขาหูเขาเข่าง่ายหรือว่ามีคนมาใส่เบ็ดลายก่อนเทาบอรหรือว่ามีคนมาเอาก่อนหรือว่ากบมันเบิดฮะนะหรือว่าแต่ละปีขาพระเจ้าใส่นี่ได้ลายเลยแต่ว่าปีนี้แปลกได้กพบพหอดบ่อสี่หาโตถือว่ารุดรุดขาดไม้ลายขาพระเจ้าวางว่าจะได้ลายเลยอันนี้ก็ โมโหเป็นอย่างยังคือกันนะครับระเจ้าจะไปถ่ายรวมนะครับครบส่วนหนึ่งครับเราจะเอาไปไหว้บาทแล้วเมื่อคืนนี่แต่ว่าตัวนี้จะเอาไปสมทบกับเมื่อคืนนี้จะได้หลายสั่นไหติดตามแลวกันไปเองกันเลยปลาดุกปลาดุกปีงกตำตังมกถั่วเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะแสบร้ายแสบร้าย ตัวทีสองก็ตามมาอีดุกอีดุกพี่น้องอีดุกเด้อพี่น้องหลุดน,น้ำกันเด้อตัวนี้เห็นว่าคันันตีนอยู่เดึดเดๆอดเดอดอยู่ยใจเลยเด้ กแก้เมื่อนี้ว่าสีไทยให้ท่านผู้ชมเบ่งเตยแต่กบเนาะแต่ว่ามันได้บ่หลายเลยใส่เว็ดปานำแต่ว่าบริถายให้ท่านผู้ชมเบ่ง,บน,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 บน,บงนี่ก็คือผลงานของการใส่เว็ดปามื่อคืนนี้กระถืออยู่เนาะพอดีปีองอยู่ สรุปผลงานเสเร็จเมื่อนี้บายบาย